เดี๋ยวช้าก่อน แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าคุณก็ไม่ใช่หนึ่งในพวกแปลงร่าง
ยินดีด้วยนะเจ้าหน้าที่ฟิวรี่ ในที่สุดคุณก็ถามอะไรได้ถูกจุด
ไม่ยินดีกับคุณต่างหากสาวหน่วยสตาร์ฟอร์สคุณถูกจับแล้วล่ะ
นี่ก็ไฟเลี้ยว อันนี้ก็ไฟเลี้ยวนะครับ มีตรงนี้อีกหนึ่งดวง ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มี1 2 3ดวงนะฮะ อยู่ไกลๆเห็นชัดเจนนะครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็มี1 2 3ดวงนะ มีตรงนี้อีกดวงนะครับ ดูไกลๆตอนแดดออกก็เห็นชัดเจนนะครับ นี่ก็ไฟเลี้ยวก็ออกดี นี่ก็ไฟเลี้ยวนะครับ สีเหลืองนะฮะ ไม่ใช่สปอตไลท์นะครับ แต่ทำไม พวกพี่ไม่สนใจไฟเลี้ยวผมเลย หรือพวกพี่อยากไปเกิดใหม่ ไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้นะ อยากเกิดใหม่ก็ไม่บอกนะ โถ่เอ้ย เป็นไงล่ะกูบอกมึงแล้วว่ามันไม่สนใจกูอ่ะเห็นเปล่าไฟเลี้ยวกูโคตรสว่างเลยแต่แม่งพวกมันก็มาเห็นไหมเป็นไงล่ะสงสัยพวกมันคงอยากไปเกิดใหม่ว่ะพี่ <laughs> เขาน่าคงต้องจัดให้มันซะแล้วเห็นคลิปแรกป่ะล่ะกูเปิดไฟเลี้ยวตั้งนานนะกูเห็นมันมาไกลๆแล้วเฮียกูไม่นึกว่ามันจะแซงเว้ยเฮ้ยแม่งพอมาไกลๆแม่งแซงจริงเว้ยมึงบีบแตรไปเลยหนึ่งทีเป็นไงล่ะคลิปสองอ่ะคลิปสองเห็นป่ะเออนั่นกูก็เปิดไฟเลี้ยวตั้งไกลแล้วเว้ยเฮ้ยจะยูเทิร์นเว้ยไอ้เฮียแม่งแซงขวามาอยู่เห็นป่ะสงสัยแม่งอยากตายไปเฮ้ย สงสัยมันเขาคงไม่เห็นจริงๆมั้งพี่ ไฟพี่อาจจะไม่สว่างก็ได้นะ ไม่สว่างยังไงวะแจ่มแมวสักขนาดนั้น อยู่ไกลๆเป็นกิโลแม่งยังเห็นเลยมันโง่ต่างหากเว้ย ไม่ว่าเขาเลยพี่เขาอาจจะรีบจริงๆก็ได้รีบไปตายอะนะ <laughs> ใช่สงสัยจะจริงอย่างที่เองว่าวะมันคงจะรีบไปตายนะ เมื่อรถบรรทุกชะลอและเปิดไฟเลี้ยว แสดงว่าเขากำลังจะเลี้ยวเข้าซอย หรือไม่ก็ยูเทิร์นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดสังเกตไฟเลี้ยวให้ดีนะครับ รถบรรทุกเนี่ยเวลาจะเลี้ยวเนี่ยเขาจะเปิดไฟเลี้ยวไกล แล้วชะลอคันเร่งเบรกนะครับ และตีวงกว้าง อย่าพยายามแทรกด้านซ้ายหรือด้านขวานะให้สังเกตดูนะครับว่ารถเนี่ยเขาจะเลี้ยวไปทิศทางไหนไฟเลี้ยวเปิดชัดเจนนะครับ ทิศทางมันบอกชัดเจนเลยซ้ายหรือขวา ขอให้สังเกตนะฮะโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ บางคันน่ะผมเจอหลายเคสแล้วเขาจอดตั้งนานละมันก็มีบางคันดันทุลังแทรกมารีบไปไม่รู้รีบอะไรนะผมก็ไม่ได้เลี้ยวจะเป็นชั่วโมงครึ่งวันเนี่ยรถบรรทุกมันไม่ได้เลี้ยวช้าขนาดนั้นหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลี้ยวพ้นนะฮะ ให้พวกผมได้เลี้ยวเถอะนะครับรถขวางถนนไว้นะฮะปล่อยให้ผมได้เลี้ยวเข้าไปเถอะนะฮะอยากเข้าซอยจะตายอยากเลี้ยวยูเทิร์นจะตายนะใครบ้างจะอยากขวางถนน บางคันนี่ไปชิวโอ้โหถ้าไม่สังเกตนี่ชนโครมตาย เกิดเรื่องเกิดราวเสียเวลาอีกนะเสียเวลาจริงๆประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับไฟเลี้ยวนะครับ มันสว่างนะสว่างจ้าเป็นกิโลเลยนะบางทีเนี่ย รถบรรทุกสรรหาไฟเลี้ยวมาใส่ ไฟสปอตไลท์ผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกที่เป็นสปอตไลท์สีขาว บางคนก็โดนไฟจี้ตาก็เนี่ยเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่มีใครสนใจไงท่านผู้ชม ไม่มีใครสนใจนะที่จะมองเฮ้ยมึงจะเลี้ยวเนี่ยเขาก็เลยต้องไปหาไฟที่มันสว่างมาใส่ป่ะนึกออกป่ะ เออ พอไฟสว่างก็บ่นไฟแสบตาเนี่ยพอไฟแบบไม่ค่อยสว่างก็ไม่สนใจขนาดไฟสว่างยังไม่สนใจเลยไม่ต้องพูดอะไรมากนะของผมนี่ไฟเลี้ยวสีเหลืองถูกกดนะครับไม่ใช่ไฟสปอตไลท์นะฮะไฟคิดดูนะไฟเลี้ยวท่านผู้ชม ดูไฟเลี้ยวนะครับอ่ะคอมเมนต์ได้ติชมได้ ก็แชร์ความคิดกันไปนะครับแต่เรานี่เดี๋ยวผมจะไปก่อนแล้ว